ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ Energy Saving ดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรชัยโรยนรินทร์ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงาสนับสนุนรายการโดยศูนย์วิจัยพลังงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับวันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะครับรายการ Energy Saving นะครับ ซึ่งจัดโดยสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ศูนย์วิจัย และบริการด้านพลังงานนะครับ ซึ่งรายการของเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า เป็นรายการ ที่จัดในลักษณะของงาน วิชาการนะครับแล้วก็องค์ความรู้ใหม่ๆรวมทั้ง ลักษณะของโปรเจกต์ต่างๆที่เราได้ทำในนามภาคีเครือข่าย ของสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับอาจารย์ดอกเตอร์วิรชัย โรยรินนะครับ ใน ฐานะประธานที่ปรึกษาสมาคมแล้วก็เป็น ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและบริการด้านพลังงานของ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นะครับซึ่ง Energy Saving นะครับ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เราก็เจอกัน สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับที่ RmuttRadio ของเรานะครับ ก็ต้องกล่าวด้วย ข่าวสารของ การประชุมสัมมนาวิชาการนะครับ รูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบหก ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เราเองก็ มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูล ให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมทาง YouTube Channel นะครับได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวของ การจัดงาน ที เด็ก สิบหก นะครับที่สมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชน นะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ ปีนี้เราจัดวันที่ สองถึงสี่ พฤศจิกายนนะครับก็คือ เดือนหน้าที่จะใกล้ใกล้จะถึง นี้เองนะครับก็ ตอนนี้ในลักษณะของการจัดงานก็ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรก็มีความพร้อมนะครับในเรื่องสถานที่ ผมเองก็เพิ่งจะอัปเดต นะครับการประชุมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย ทั้งทางด้านวิชาการแล้วก็ผู้สนับสนุน นะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็จะมีภาคีเครือข่าย ที่ทำทางด้านของพลังงานสะอาดแล้วก็ สิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชน เข้าร่วมจัดงานนะครับแล้วก็มีการนำเสนอผลงานทางวิชาการนะครับจาก คณาจารย์นักวิชาการแล้วก็นิสิตนักศึกษาที่ทำทางด้านของพลังงานสะอาดแล้วก็พลังงานทดแทนเพื่อชุมชนนะครับ ผมเองในฐานะที่ประธานที่ปรึกษาสมาคมก็ต้อง ขอบคุณนะครับล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับ ผู้สนับสนุนแล้วก็รวมทางนักวิชาการแล้วก็พี่น้องเครือข่ายภาคประชาชน แล้วก็ภาค ธุรกิจนะครับรวมทั้งภาครัฐนะครับที่ส่งบทความ เข้าร่วมเสวนานะครับแล้วก็ทำงานวิชาการกันในครั้งนี้นะครับก็คง คิดว่างานในครั้งนี้ก็คงจะมี ผู้ร่วม นะครับในงานสัมมนาวิชาการครั้งนี้ก็คงไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย คนนะครับรวมทั้งนักศึกษาที่จะเข้าร่วมเสวนาแล้วก็ร่วมถ่ายทอด องค์ความรู้นะครับจาก นักวิชาการที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เราก็ จะถ่ายทอดให้กับนิสิตนักศึกษาหรือว่าประชาชน หรือผู้ที่สนใจนะครับที่จะทำทางด้านของพลังงานสะอาดหรือว่าสิ่งแวดล้อม เพื่อชุมชนที่ยั่งยืนนะครับ งานนี้ก็มีการจัดบูธนะครับแล้วก็มีการออกบูธกันก็ประมาณสักสิบ บริษัทนะครับที่ นำผลงานแล้วก็นำ product ด้วยนะครับไปร่วม การจัดงานในครั้งนี้นะครับส่วนในเรื่องของ paper ตอนนี้ก็สรุป นะครับแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบทความ นะครับซึ่งก็กำลังพอดีสำหรับการ สัมมนาวิชาการประมาณ หนึ่งวันครึ่งนะครับก็คือ ภาคเช้าก็จะเป็นเรื่องของ พิธีเปิดแล้วก็เป็นในเรื่องของการ เสวนาทางวิชาการนะครับทางด้านของพลังงานและสิ่งแวดล้อมเพื่อชุมชนนะครับอันนี้ก็จะได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญนะครับหลายๆฝ่ายหลายๆท่านนะครับที่ทำทางด้านวิศวกรรม เครื่องกลวิศวกรรมพลังงานแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์จาก พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุมชนด้วยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองลักษณะนะครับลักษณะหนึ่งก็คือเราก็จะมีการเสวนาในลักษณะของชุมชนนะครับอีก อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเสวนาทางด้านของ ลักษณะของการเชิงวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็บอกว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างคณาจารย์ นะครับที่มีองค์ความรู้ทางด้านของพลังงานแล้วก็ เข้ามา merge เข้ามาร่วมกันกับชุมชนที่เขามีผลงานเขาก็มานำเสนอได้ด้วยนะครับเพราะเวทีของเราเป็น เวทีที่เปิดนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้เข้าร่วมงานฟรีนะครับก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ใครที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงหรือว่าใครที่ ทำทางด้านพลังงานนะครับอยากจะเข้าร่วมงาน นะครับโดยเข้าร่วมฟังงานต่างๆเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้นำเสนอ ผลงานทางวิชาการ นะครับสามารถจะเข้าฟังได้ฟรีนะครับเข้าร่วมงานได้ฟรีไม่จำเป็นต้องเสียค่าลงทะเบียนใดๆนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการนำเสนอบทความทางวิชาการนะครับซึ่งจะต้องมี การจัดงานในลักษณะของการ peer review มีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องตีพิมพ์บทความต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะเสียค่าตีพิมพ์บทความ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับ มีความ เจตจำนงที่อยากจะเข้าร่วมงานนะครับ หรือบริเวณ จังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่เดินทางมาได้สะดวกนะครับ หรือว่ามีความสนใจเป็นอย่างยิ่งในการที่จะไปดูโปรเจกต์หรือว่างานต่างๆที่สมาคม ทำร่วมกับทางมหาวิทยาลัยในเครือข่ายต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเข้าไป ฟังแสดงความคิดเห็น แล้วก็สามารถไปรับองค์ความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนี้ ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนในพื้นที่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่สนใจ เข้าฟัง งานเสวนา ทีเร็กครั้งที่สิบหกนะครับ ในรูปแบบพลังงานชุมชนมิติใหม่ในการพึ่งพาตนเองเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ย นะครับ เราก็จัดที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง ก็มีมรดกโลกอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ ของแม่น้ำปิงก็มีความสวยงามนะครับ ผมเองก็ เป็นครั้ง ไม่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่หมายความว่าก็ไปจังหวัดกำแพงเพชรนี่ก็ก็น้อยครั้งนะครับ แต่ว่า ก็เห็นความสวยงามของบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ของจังหวัดกำแพงเพชร ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะ ไม่ค่อยจะเป็นจังหวัดการท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่า กำแพงเพชรเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ มีชื่อเสียงนะครับ ในเรื่องของเป็นแหล่งของปิโตรเลียมด้วยนะครับ ตอนนั้นก็จะมีลานกระบือนะครับ ที่มีแหล่งปิโตรเลียมของประเทศที่เราทำการขุดเจาะน้ำมันที่นั่น แล้วก็จะมีแม่น้ำปิง นะครับ ไหลผ่านนะครับ เป็นแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งของประเทศไทยเรานะครับ ก็ เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่ มีเขาเรียกว่าถ้าไปกำแพงเพชรก็ส่วนใหญ่เขาก็จะพูดนะครับ ถึงในเรื่องของ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมกำแพงเพชรก็จะมีชื่อเสียงมีความรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ มีอาหารการกินที่ลักษณะของกึ่งภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ภาคกลางนะครับ เพราะว่าจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยอยู่ กึ่งกึ่งกลางนะครับโซนนิ่งไปทางภาคเหนือนิดนึงนะครับ แล้วก็เดินทางก็จาก กรุงเทพมหานครก็ใช้เวลาประมาณถ้ารถยนต์ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงอ่าประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้า เดินทางโดยเครื่องบินก็ไปลงที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขึ้นจากดอนเมืองนะครับ ไปลงพิษณุโลกก็ หลังจากนั้นก็จะมีรถ นะครับของ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ มีรถตู้นะครับ มีรถรับส่งหรือว่าจะมีในเรื่องของรถโดยสารนะครับ ประจำทางจากสนามบินมาอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ จาก สนามบินพิษณุโลกมาถึง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่บอกกับพี่น้องประชาชนว่าปีนี้เราก็พร้อมที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักวิชาการ ทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งผู้ที่สนใจทางด้านพลังงานสะอาด พลังงานเพื่อชุมชน แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มีการวิจัยพัฒนาร่วมกันนะครับ กับสมาคม แล้วก็จากภาคีเครือข่ายนักวิชาการนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ เราเองก็จะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของโปรเจกต์ต้นแบบนะครับ ปีนี้เนี่ยเรา จะพูดถึงในเรื่องของหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็น Sustainable Development Goal หรือว่า เอส ดี จี นะครับของเราหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่เรา สมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยร่วมกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ในเรื่องของนักวิชาการนะครับ เราเริ่มโปรเจกต์นะครับแรกนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็คือที่เกาะราชานะครับ โปรเจกต์นี้ก็เรียกว่าเป็น ราชากรีนไอแลนด์โปรเจกต์นะครับ ซึ่ง โปรเจกต์นี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ผู้ที่ให้พื้นที่ในการดำเนินโครงการนะครับ แล้วก็ ดูแลรักษารวมทั้งรับซื้อไฟฟ้านะครับในราคาที่ต่ำกว่าเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็แล้วก็เป็นราคาที่สามารถที่จะยั่งยืนได้นะครับ ก็คือก็คือบ้านรายารีสอร์ทนะครับ แล้วก็บ้านรายาทราเวล แอนด์ทัวร์นะครับ ก็จะให้ใช้พื้นที่นะครับบน พื้นที่บนเกาะราชาใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ไร่นะครับ ให้สมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนในประเทศไทยเนี่ยได้ทำการพัฒนาตัวโครงการต้นแบบขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่บอกครับ โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่จะนำเสนอเข้าไปสู่การ ทำใช้งานจริงนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในอาจจะเป็นหนึ่งใน อาร์ อี ร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีสมาคม อาร์ อี ร้อย ที่ทางของสมาคมและบริษัท เอส ที Energy นะครับ ก็เข้าไปร่วมอยู่ในกลุ่มของสมาคมของ อาร์ อี ร้อย ด้วยนะครับ <coughs> ก็จะ โปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ที่ใช้พลังงานลมและแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ตัวของเครื่องยนต์รอบต่ำนะครับ ใช้ในลักษณะของการฉุกเฉิน แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ประมาณเกือบ ห้าร้อยนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ <coughs> สามารถจะป้อนให้กับโหลดนะครับของบ้านรายานะครับ ซึ่งมีภาระโหลด มีบ้านพัก มี ระบบการทำน้ำอุ่นปรับอากาศนะครับ ต่างๆ ก็มีภาระโหลดสูงสุดรับได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ <coughs> โดยเฉพาะเรื่องของ การพัฒนาพื้นที่ใต้แผงนะครับ ใต้แผงเนี่ยผมเองก็ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับ ก็เลยออกแบบ นะครับให้พื้นที่ใต้แผงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สามารถทำเกษตรกรรมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้มาจากศาสตร์พระราชานะครับที่ทำผมเองได้ทำโครงการราชวงศ์มันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใต้แผงก็คาดว่าจะนำมาใช้สำหรับการปลูกพืชล้อมลุกนะครับคือสามารถจะปลูกพวกแตงโมพวกพริกพวกมะเขือนะครับช่องว่างระหว่างแผงก็จะรับแดดเยอะหน่อยนะครับส่วนใต้แผงนี้ก็จะใช้ตระกูลพืชนะครับที่ใช้แดดน้อยนะครับก็จะเป็นการทำลักษณะการเกษตรนะครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานอาหารและสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้ประโยชน์ พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน นะครับอันนี้ผมก็ได้ออกแบบ พื้นที่ใต้แผงนะครับก็หรือว่าความสูงของแผงให้ยกสูงขึ้นมานะครับให้เหมาะสมสำหรับ ให้แสงแดดลงได้แล้วก็ สามารถที่จะปลูกพืชได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นในลักษณะของการอาจจะมีค่าจ่ายลงทุนในเรื่องของค่าเสา นะครับค่าฐานรากใต้แผงอาจจะมากกว่าการทำแผงให้ชิดติดพื้นดินแต่ว่าเราถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับไม่ทำลายหน้าดินนะครับก็คือความร้อนที่อยู่นะครับบนแผงนะครับก็สามารถที่จะ โกรกลมพัดผ่านได้นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ ทำให้เป็นภาพของแผงเนี่ย สูงขึ้นนะครับแล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ใต้แผงเราก็สามารถจะใช้งานได้นะครับก็คาดว่า จะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะครับที่ จะเน้นในเรื่องของการใช้ประโยชน์นะครับบนพื้นที่เกาะราชาใหญ่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่เกาะที่มีความสวยงามนะครับต้องการที่จะทำให้เกาะนี้เป็นเกาะต้นแบบ ของการใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในอนาคต หากโปรเจกต์นี้นะครับ สำเร็จลุล่วงนะครับก็จะมีเฟสสองในการขยายพื้นที่หรือว่าขยายตัวกังหันลมผลิตไฟฟ้าความเร็วลมต่ำนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาในประเทศของบริษัท เอฟ ที Energy ซึ่ง ผมเองก็เป็นผู้ออกแบบให้กับทางของบริษัทนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่าย กังหันลมสำหรับความเร็วลมต่ำนะครับก็สามารถจะนำไปใช้ ในบริเวณที่มีพื้นที่ความเร็วลมในเซาท์อีสเอเชียนะครับรวมทั้งหมู่เกาะต่างๆนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างงานและเทคโนโลยีในประเทศนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็สามารถจะส่งออกไปจำหน่ายนำเงินตราเข้าประเทศได้แล้วในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นการผสมผสานองค์ความรู้ นะครับ ก็คือถ่ายทอดมาจาก ไร่ช่างหัวมันนะครับโครงการของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรานะครับ จน ถ่ายทอดเป็นประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้ที่ได้ทำงานจริงนะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์ ใช้งานจริงสู่พี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนะครับ เพราะนั้น เราก็จะเห็นได้ว่า ก็จะมี ภาคีเครือข่ายที่เป็นวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนที่บ้านรายาที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย เข้ามาร่วมด้วยนะครับในการที่จะทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับให้กับทางนิสิตนักศึกษาหรืออาจารย์ที่สนใจทางด้านทำด้านเกษตรอัจฉริยะนะครับ ก็จะมีระบบให้ปุ๋ยระบบน้ำหยด นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบสเปรย์น้ำนะครับ ก็มีความโชคดีนะครับที่ บ้านรายานะครับที่ เกาะราชาใหญ่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วรายาก็คือราชานะครับในภาษานะครับ เพราะฉะนั้นในในพื้นที่ของบ้านรายาเนี่ยเขาก็ บริจาคให้ใช้พื้นที่เพื่อเป็น ประโยชน์ทางสาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้เนี่ยก็ สิบห้า ปีของการดูแลโครงการนะครับ ก็ คาดว่าจะทำให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่บนเกาะเนี่ยก็จะมี มีอาหารด้วยนะครับ มีอาหารมีน้ำแล้วก็มีพลังงานที่ใช้นะครับ อย่างพอเพียงอย่างยั่งยืนนะครับ ก็คือใช้ลมนะครับ และแสงอาทิตย์นะครับ เป็นพลังงานหลักในการผลิตไฟฟ้า นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการไฮบริด นะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือ ลักษณะของการไฮบริดก็ จะเป็นในลักษณะของทั้งใช้ทั้งลมทั้ง ทั้งแดดนะครับ มาทำงานร่วมกันนะครับ ก็ก็จะเห็นได้ว่าในตัวของกังหันเนี่ยในเฟสแรกเนี่ยก็จะใช้ การลงทุนในลักษณะของตัวเล็กก่อนนะครับ ก็คือตัวละ สิบ กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราดูจาก แผนผังอันนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าที่บ้านรายาเนี่ยตัวดีเซลนะครับ ซึ่งมีขนาดกำลัง สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์เนี่ยถือว่าเป็น เป็น worst case ก็คือใช้ในการซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมบำรุงระบบอะไรต่างๆนี้แค่นั้นถึงจะเดินดีเซลนะครับ ก็ โดยปกติก็คือ ตัวของระบบการทำงานนะครับ ก็ จะมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เอ ซี ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ดี ซี นะครับ ตัว ดี ซี เนี่ยจะมีหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนฝั่ง เอ ซี เนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งจ่ายพลังงานส่วนหนึ่งมาชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอแบตเตอรี่นะครับอยู่ประมาณ สี่ร้อย หน่วยไฟฟ้าเนี่ยเต็มเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นลักษณะ on grid on grid ไปที่โหลดตรงเลยนะครับ นั่นคือหมายความว่า ตัวของ เอ ซี Panel ที่น้องประชาชนเห็นเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นตัวที่ใช้ในการป้อนไปสู่ภาระโหลด แล้วก็ทำหน้าที่ในการชาร์จ discharge ตัวแบตเตอรี่ด้วย นั่นคือ ตัวของอินเวอร์เตอร์ที่เป็น สอง ทิศทางนะครับ เป็น bi-directional inverter อันนี้ก็จะทำหน้าที่ในการ ที่จะควบคุมการชาร์จการปล่อยพลังงานนะครับ ก็ เห็นได้ว่าตัวของกังหัน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ grid connected นะครับ นั่นคือ <coughs> พลังงาน ลมที่ได้มานะครับ ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะไป on grid อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย grid ของระบบ grid หรือว่ามีการใช้งานโหลดเนี่ยน้อยกว่า ซึ่ง ก็เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะที่บนนั้นเนี่ยก็จะมี station ที่ใช้โหลดอยู่ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ ก็พวก สัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ของเครือข่ายต่างๆ ที่ต้องใช้ไฟฟ้าจากเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ในตอนนี้นะก็จะหันมาใช้ตัวพลังงานสะอาดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือตัวของ ไฟฟ้าที่ใช้อยู่บนโหลด นะครับ นิ่งๆอยู่ก็อยู่ประมาณสัก หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ นั่นคือหมายความว่า วันหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ก็จะมีไฟฟ้าใช้ อยู่ประมาณเกือบ แปดร้อย หน่วยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เราก็มีการสำรวจนะครับ ระบบ นะครับ ในการที่จะวางตัวไดอะแกรม แล้วก็ตัวของเทคโนโลยีนะครับ ที่สามารถทำการไฮบริดกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีทีมงานของ สมาคม แล้วก็ทางบริษัทในเครือข่ายนะขึ้นไปสำรวจแล้วก็ทำการออกแบบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศักยภาพ นะครับ ทั้งพลังงานลมและพลังงาน แสงอาทิตย์นะครับ เราเองก็มีการทำการ ออกแบบโดยใช้โปรแกรมที่ เป็นที่ยอมรับนะครับ เรามีโปรแกรม เป็นซอฟต์แวร์ที่ เป็น commercial software นะครับ เรียกว่าโปรแกรม Helioscope นะครับ อันนี้ก็ได้จากบริษัท เอฟ ซี Energy เป็นผู้ทำการประเมินศักยภาพลมและแดด นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะเป็นลักษณะของโปรแกรมไฮบริดได้นะครับ ก็คือ สามารถจะดูได้ทั้งศักยภาพลมและแดด ซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาเก็บ นะครับ สะสมเป็น Data เป็นสถิติมานะครับ จากดาวเทียมด้วย แล้วก็จากพื้นที่จริงนะครับ ที่ใช้ตัวของดาวเทียมในการ simulation นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ทั้งลมลมและแดดเนี่ยก็มีการทำการออกแบบนะครับซิมก่อนนะครับ แล้วก็มีการวัดลมและแดดในพื้นที่จริงด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า <coughs> ในตัวของ Project Location นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้นะครับอยู่ที่โมดูลนะครับ ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับ เราก็สามารถจะผลิตไฟฟ้านะครับ จากพลังงานลม นะครับ และแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อเพียงพอสำหรับการชาร์จและไปสู่โหลดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นว่าก่อนที่เราจะ ทำโปรเจกต์เราก็มีการ คำนวณแล้วก็มีการ ทำ feasibility study นะครับว่าเราจะต้องลง ในพื้นที่เนี่ยจะต้องลงกังหันลมเท่าไหร่ต้องลง ตัวของแผงโซล่าเท่าไหร่แล้วก็ลิเธียมแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับก่อนที่จะออกแบบนะครับก็วางระบบโดยเฉพาะ <coughs> อย่างยิ่งในเรื่องของ shader นะครับก็จะมีการ โปรแกรม Helioscope เนี่ยก็จะ ทำการ simulation ในเรื่องของตัวของความสูงของต้นไม้บริเวณของแสงและเงา ในบริเวณนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะต้องมีการ วางองศานะครับวางองศาให้ถูกต้องในทิศของ แดดที่พัด วิ่งผ่านนะครับแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถจะพาดผ่านได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการวางแผนบนพื้นที่จริงนะครับก็ตามหลักวิศวกรรมนะครับก็เราก็จะปรับมุมนะครับการวางแผงให้ให้เหมาะสมสำหรับ latitude longitude แล้วก็ในองศาที่จะต้องให้แผงอยู่ในทางทิศใต้นะครับอยู่ประมาณกี่องศาแล้วก็อยู่ในทิศไหนของพื้นที่จริงนะครับอันนี้ก็ มีการ simulation ท้ายสุดเราก็จะได้นะครับ ตัวของระบบออกมานะครับซึ่งเราก็เห็นได้ว่าก็จะมีตัวของ performance ratio เนี่ยเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราถึงจะ ยอมรับได้นะครับนั่นคือหมายความว่า ตัวของการ predict หรือว่าการ การออกแบบของเรานะครับการทำนายเรื่องของประสิทธิภาพนะครับของการผลิตไฟฟ้าจากทั้งลมและแดดนะครับก็ มีความถูกต้องเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถึงจะ รับในเรื่องของ การลงทุนนะครับก็ ในพื้นที่เนี่ยจังหวัดภูเก็ตก็เป็นพื้นที่ที่มีลมดีอยู่แล้วนะครับ V mean ก็คือเป็นค่าความเร็วลมเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด เก้า เมตร per sec นะครับอันนี้ก็จะได้จากการ ทำ simulation แล้วก็วัดพื้นที่ใช้ข้อมูลจากดาวเทียมนะครับแล้วก็ <coughs> ตัวของ กังหันก็จะใช้ นะครับตัว สิบ กิโลวัตต์นะครับซึ่งเป็นกังหัน ขนาดเล็กนะครับที่เราผลิต สำหรับความเร็วลมต่ำนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัท เอฟ ซี Energy นะครับเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายในสวิตเอเชียด้วยนะครับแต่ว่าผลิตในเมืองไทยนะครับก็คาดว่าจะได้พลังงาน เฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่นสองพัน หน่วยนะครับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีพลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามาเสริมแล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในลักษณะของงานนะครับโครงการของเราเนี่ยนะครับก็ จะเห็นในเรื่องของการ รับซื้อไฟฟ้านะครับในราคา มิตรภาพนะครับที่ถูกกว่าการใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบระบบนะครับก็ คาดว่าโครงการนี้ก็จะช่วย ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจในตัวของระบบพลังงานทดแทนแบบชนิดผสมผสานนะครับ ก็คือจะช่วยการผลิตไฟฟ้าทั้งพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็มี Energy Storage นะครับ Energy Storage ก็จะเป็นลิเธียมนะครับ ซึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ระบบอ่า microgrid นะครับที่เรียกว่าเป็น grid ขนาดเล็กมากเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะลดการ ขยายสายส่งไปจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ มีความยั่งยืนของตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราเห็นได้ว่าเราก็ยังมีฟอสซิลนะครับ ก็คือมีเครื่องยนต์ดีเซลเห็นไหมฮะก็คือ สามารถที่จะไว้เป็น backup นะครับ ในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีที่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังคงต้องการให้ มีคุณภาพของ การใช้งานนะครับ มีความมั่นใจนะครับในระบบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเห็นในการออกแบบนะครับ สามารถที่จะทำเป็นลักษณะของสาม สามไฮบริดได้นะครับพี่น้องประชาชนในในในพื้นที่ที่มีไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเองก็เป็นการส่งเสริมให้เป็น Grid Interactive System นะครับ ก็คือมีทั้งภาค รัฐภาคเอกชน แล้วก็มีทั้งลักษณะของการใช้พลังงานทั้งฟอสซิลทั้ง ตัวของพลังงานสะอาดเข้าด้วยกันนะถ้าดูจากไดอะแกรมนี้ที่อาจารย์ นำเสนอเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็น utility line นี่ก็จะเป็น national grid นะครับ ก็คืออาจจะมาได้จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตภูมิภาคหรือนครหลวงนะครับ ส่วนตัวของกังหันลม ก็ใช้ขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้ใช้กังหันลมขนาดยักษ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ก็ขนาดนี้ก็จะออกแบบให้เหมาะสมสำหรับลมในประเทศนะครับ ก็ก็จะมีตัวโซล่านะครับ อาจจะเป็น solar float solar land หรือว่า solar roof ก็ได้นะครับ แล้วก็ มีดีเซลนะครับสำหรับฉุกเฉินจริงๆนะครับ ก็เห็นได้ว่าเส้น main ของพลังงานเนี่ยนะครับ ก็ จะเข้าสู่ระบบนะครับ ทุกทิศทางนะครับ ก็คือถ้า National Grid มีปัญหานะครับ ก็อาจจะมา run ดีเซลนะครับ ถ้าดีเซลกับ National Grid นะครับ มีพลังงานจากลมและแดดเพียงพอนะครับแต่ตัวของ switching ตัวนี้ก็จะทำการตัด ระบบนะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกับ National Grid หรือว่าจากไฟฟ้าจากฟอสซิลออกจากระบบนะครับ ก็จะมาใช้ตัวของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวของ on grid จากลมและแดดแทนนะครับ ไปสู่ตัวโหลด เพราะนั้นตัวแบตเตอรี่แบงค์เนี่ยนะครับ ในทุกวันนี้ก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับกว่าเป็นลิเธียมชนิด ที่ใช้ได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีนะครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานก็ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่น้ำหรือว่า Deep Cycle แล้วในทุกวันนี้นะครับ เพราะนั้นก็จะเห็นได้ว่าระบบนะครับในอนาคต นะครับอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่า Grid Interactive หรือว่าเป็น Micro Grid ในลักษณะนี้ก็จะเกิดขึ้น มากมายนะครับ เพื่อที่จะรองรับทั้งยานยนต์ไฟฟ้าทั้งการใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งเราเห็นได้ว่าภาครัฐเองตอนนี้ก็กำลังเปิด รับสมัครนะครับ ในเรื่องของโครงการโปรเจกต์ต้นแบบในการที่จะทำ อ่าเรียกว่าบล็อกบล็อกเชนนะครับ หรือว่า sandbox นะครับ ก็มีการซื้อขาย นะครับ พลังงาน อ่าระหว่างเอกชนกับเอกชน แล้วก็ใช้สายส่งของรัฐบาล หรือว่าสายส่งของ อ่าภูมิภาคหรือว่า อี เกต ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ sandbox ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะทำในลักษณะของพื้นที่ ฝั่งซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าหมู่เกาะต่างๆเนี่ยที่ยังห่างไกลจากสายส่ง หรือว่ายังไม่มี underground เออ under cable ไปถึงเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการทำเหมือนกับบ้านรายานะครับ ที่บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนร่วมกับสมาคม ได้ทำเป็นโปรเจกต์ต้นแบบนี้มานะครับ ก็คิดว่าโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ต้นเป็นประโยชน์นะครับกับประเทศแล้วก็ คิดว่าในอนาคตโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นหนึ่งในต้นแบบของการ เขาเรียกว่าเป็น เอส ดี จี นะครับ Sustainable Development Goal นะครับ ซึ่งโปรเจกต์ราชากรีนไอแลนด์นี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่จะนำเสนอใน งานสัมมนาวิชาการรูปแบบพลังงานทดแทนสู่ชุมชนในประเทศไทยในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ในปีนี้ด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนสนใจ ก็สามารถไปรับฟังรายละเอียดลึกๆของโครงการแล้วก็ทางวิศวกรรมได้ด้วยนะครับ วันนี้รายการ ENERGY SAVING ของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ทุกคนที่เข้าฟังแล้วก็รับชมใน YouTube Channel นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวิรชัย โรยรินทร์นะครับ ในฐานะผู้จัดต้องขอสวัสดีแล้วก็เจอกันที่หน้าครับ สวัสดีครับผม
Energy Saving สนับสนุนรายการโดย ศูนย์วิจัยพลังงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook RMUTTRadio และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช